สวัสดีครับผมธีรวิทย์กล้าหาญนะครับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท้ายน้ำนะครับรพสตเรามีวิสัยทัศน์ก็คือเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่น่าอยู่ให้บริการประชาชน แบบมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ผสมผสานงานแพทย์แผนไทยและงานแพทย์แผนปัจจุบันในการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนนะครับโดยภารกิจหลักของเราจะมีอยู่ 5 ภารกิจนะครับได้แก่การรักษาพยาบาลการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการฟื้นฟูสภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับรพสตเราเป็นรพสตขนาดกลางนะครับสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร รับผิดชอบประชากรประมาณ 5,800 คนนะครับแล้วก็รับผิดชอบหมู่บ้านประมาณ 10 หมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคนพิการที่ทำงานกับเรานะครับคนพิการที่มาทำงานกับเรามีหนึ่งท่านที่เป็นมาตรา 35 นะครับ
สวัสดีครับผมนายมนตรีจันทัพ เป็นผู้พิการมาตรา35บริษัทโมเล็กซ์ประเทศไทยจำกัดเป็นคนจ้าง มาครับ ความด้านพิการคือพิการการเคลื่อนไหวครับ
คุณมนตรีนะครับได้รับการจ้างงาน จากบริษัทโมเล็กในปีนี้นะครับก็ได้รับการจ้างงานตั้งแต่แรก ที่ รพสตเรานะครับได้รับเข้าร่วมโครงการกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะครับก็ตั้งแต่ประมาณปี 59 นะครับก็ตำแหน่งที่น้องมนตรีได้ทำนะครับก็คือเป็นเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล หน้าที่หลักของน้องมนตรีก็คือตั้งแต่เช้าที่มาทำงานก็มาทำงานประมาณ 7 โมงนะครับมาทำงาน 7 โมงก็เริ่มด้วยการเตรียมอุปกรณ์ในการซักประวัตินะครับแล้วก็ ทะเบียนต่างๆที่จะไว้สำหรับซักประวัติคนไข้นะครับหลังจากนั้นก็จะไป เตรียมอุปกรณ์เตรียมที่ตู้ยาไปดูตู้ยาว่ามีเวชภัณฑ์มียาครบถูกต้องครบถ้วนไหมเพียงพอสำหรับการให้บริการไหมถ้าไม่พอน้องมนตรีก็จะมาจัดยาเตรียมไว้ให้นะครับให้เจ้าหน้าที่สำหรับในการให้บริการในแต่ละวัน พอจัดยาเสร็จแล้วนะครับน้องมนตรีก็จะไป standby อยู่ตรงจุดคัดกรองนะครับเวลามีคนไข้มาก็จะเป็นการ ซักประวัติคนไข้ก่อนรับบริการก็จะมีตั้งแต่การวัดความดันนะครับการ ลงข้อมูล สำคัญของคนไข้นะครับแล้วก็อาการที่คนไข้ เป็นนะครับแล้วก็เรื่องที่คนไข้จะมารับบริการนะครับช่วงตอนบ่ายน้องก็จะมา ลงข้อมูลนะครับในเรื่องของลงข้อมูลในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับเอาข้อมูลการคัดกรองต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับที่มีในรพ.สต.นะครับก็มากรอกข้อมูลลงในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งก็จะมีหลากหลายโปรแกรมนะครับช่วงแรกๆก็จะมีปัญหานะครับว่าน้องอาจจะ ไม่เข้าใจในเรื่องการคัดกรองนะครับการคัดกรองอาจจะตกหล่นหรือไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนนะครับซึ่งระยะหลังๆเนี่ยก็จะมีการ train งานนะครับก็คือมีการสอนนะฮะว่าการคัดกรองที่ถูกต้องนะครับการลงประวัติลงข้อมูลที่ถูกต้องเป็นแบบไหนนะครับซึ่งระยะหลังเนี่ยน้องมนตรีก็ ทำ กรอกข้อมูลได้ครบถ้วนถูกต้องแล้วก็ทันเวลา นะครับมีเป้าหมาย ต่อไปก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นคนทำรายงาน นะครับเป็นทำรายงานกรอกข้อมูลทำรายงานให้นะครับอำนวยความสะดวกในเรื่องการรายงานให้นะครับแต่ เราจะต้องพัฒนาศักยภาพน้องให้มีมากขึ้นนะครับก็ บางส่วนเนี่ยจะให้น้องส่งข้อมูลเองได้นะครับเช่นในเรื่องของการส่งรายงาน Sick Photo Report นะครับการรายงาน70วันมหัศจรรย์นะครับน้องก็ ให้น้องสามารถทำเองได้นะครับส่วนรายงานอื่นๆที่มันเป็นค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่หรือนจพ.เนี่ย คนดูแลจะเป็นคนทำให้นะครับ แล้วก็งานเพิ่มเติมที่เรากำหนดให้น้องมนตรีทำเพิ่มก็คือในเรื่องของการตรวจสอบรายงานประจำเดือนของอสมนะครับซึ่งจะตรวจสอบรายงานช่วงสิ้นเดือน ว่ามีความครบถ้วนถูกต้องทันเวลาไหมเพื่อที่จะเตรียมในการส่งเบิกนะครับ แล้วก็การรับส่งหนังสือต่างๆการ ส่งหนังสือภายนอกไปตามหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ ถ้ามีกิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมงานสังคมนะฮะการ งานที่เป็นจิตอาสาต่างๆเนี่ยก็จะให้น้องมนตรีเข้าร่วมกิจกรรมนะครับซึ่ง ก็อาจจะมันก็จะมีหลากหลายกิจกรรมในพื้นที่นะครับที่มีงานจิตอาสาหรือกิจกรรมที่ทางสังคมต่างๆนะครับเช่นการปลูกต้นไม้การ ทำความสะอาดรณรงค์ความสะอาดต่างๆนะครับ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับองค์กรนะครับนะก็หลังจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยของเราได้รับการจ้างงาน น้องมนตรีที่ผ่านมานะครับจริงๆตั้งจ้างงานตั้งแต่ปี 59 นะครับก็เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นงาน บริการสุขภาพประชาชนเป็นหลักนะครับก็มันจะมีงานเอกสารงานข้อมูลที่เกี่ยวข้องมากมายนะครับเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย ก็จะเป็นภาระอย่างมากในการทำปฏิบัติงานคือให้บริการด้วยต้องมานั่ง คีย์ข้อมูลด้วยนะครับต้องมานั่งคัดกรองด้วยนะครับซึ่งพอมีน้องมนตรีเข้ามาช่วยในเรื่องของตัวนี้ก็ลดภาระของเจ้าหน้าที่อย่างมากนะครับก็ทำให้เจ้าหน้าที่มีเวลาในเรื่องของการให้บริการได้เต็มที่นะครับ ก็ลดระยะเวลาการคีย์ข้อมูลการลงประวัติการซักประวัติได้มากมายนะครับ ก็ทำให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้นนะครับและก็ครอบคลุมมากขึ้นนะครับ ประโยชน์กับสังคมเนาะ งานของเราก็เป็นงานที่อย่างที่บอกเนาะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการสุขภาพนะครับการบริการประชาชนนะก็ทำให้ประชาชนเกิดการยอมรับนะน้องมนตรีเวลาไปไหนมาไหนประชาชนก็ยอมรับว่าน้องมนตรีเป็นส่วนหนึ่งของทีมสุขภาพที่นี่นะครับเนาะบางคนก็เรียกหมอตีด้วยซ้ำหมอมนตรีด้วยซ้ำนะฮะก็คือเหมือนว่าเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเราที่นี่นะก็มีหน้าที่ให้บริการ กับเราที่นี่ ก็จะมีทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดการยอมรับ ในตัวของน้องมนตรีนะครับมากขึ้นนะก็ยังเป็นแบบนอกจากมีเป็นการยอมรับแล้วเนี่ยก็ยังเป็นแบบอย่างให้คนพิการ ทั่วๆไปที่เขาอาจจะท้อแท้หรือว่าอาจจะไม่สามารถออกมา เขาเรียกอะไรสู่สังคมภายนอกเนี่ยออกมาสู่สังคมภายนอกได้มากขึ้นเป็นการกระตุ้นนะครับให้เขากล้าที่จะแสดงออกแล้วก็กล้าที่จะออกมาสังคมภายนอกนะครับ ในส่วนของสุขภาพ เนาะในส่วนของสุขภาพนะครับก็ น้องมนตรีก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม70วันมหัศจรรย์นะก็ จะมีกิจกรรมในเรื่องการออกกำลังกายสม่ำเสมอออกกำลังกายของน้องมนตรีก็จะเป็นในเรื่องของการปั่นจักรยานเนาะการปั่นจักรยานเพราะว่าน้องมนตรีเนี่ยก็จะปั่นจักรยานมาจากบ้านระยะทางประมาณ3กิโลนะครับจากบ้านมาถึงรพ.สต.นะครับไปกลับนะก็ประมาณวันละ3กิโลนะครับเนาะก็ปั่นจักรยานตั้งแต่ตอนเช้ามานะครับก็ถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับแล้วก็ ช่วงระหว่างกิจกรรมประจำวันเช่นการไปส่งหนังสือเนี่ยก็จะใช้จักรยานในการปั่นไปนะครับ ก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับแล้วก็ จะเน้นย้ำว่าออกกำลังกายเนี่ยควรจะอย่างน้อย 30 นาทีต่อวันวันสัปดาห์ละไม่น้อยกว่า3วันนะครับซึ่งนอกจากปั่นจักรยานแล้วอ่ะน้องมนตรีก็อยู่บ้านก็มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับมีการ อะไรเขาเรียกแอโรบิกเล็กๆน้อยๆเนาะยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าทำค่อนข้างหนักไม่ได้นะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจและอาชีพนะครับก็ น้องมนตรีเนี่ยก็ จะได้รับเงินเดือนจากบริษัทโมเล็กนะครับซึ่งโอนตรงเข้าบัญชีเลยก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกส่วนที่1ก็จะใช้ในจ่าย ใน ชีวิตส่วนตัวและก็ครอบครัวนะครับส่วนที่2ก็จะเป็น อาจจะชำระ ช่วยชำระหนี้ที่เกิดขึ้น ของครอบครัวนะครับอาจจะมีการไป ยืมไปอะไรกันมาเนี่ยก็ ช่วยในเรื่องการแบ่งเบาภาระหนี้ของครอบครัวด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็คือเก็บ เป็นการเก็บออมนะครับ ทางสหกรณ์เนาะ ของสาธารณสุขนะครับก็จะเก็บออมเดือนละประมาณ500 บาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่เยอะแล้วนะครับหลักหมื่นเนาะ หลักหมื่นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอาชีพเสริมที่น้องมนตรีได้ทำก็คือเป็นเรื่องการรับจ้างเก็บน้ำประปาการจ้างงานเชิงสังคมมีประโยชน์อย่างไรกับหน่วยงานกับคนพิการสำหรับประโยชน์ต่อหน่วยงานนะครับก็ คนพิการเนี่ยก็ มีส่วนสนับสนุนเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการอย่างที่แจ้ง คุยเล่าให้ฟังแต่ต้นว่าน้องมีหน้าที่ในเรื่องการบันทึกข้อมูลคีย์ข้อมูลก็จะทำให้ลดภาระเจ้าหน้าที่ในเรื่อง ของภาระเอกสารตรงนี้ไปทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถมีบริการไปให้บริการประชาชนได้ตามมาตรฐานวิชาชีพมากขึ้นครอบคลุมขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นนะครับ สำหรับตัวคนพิการเองนะครับ การที่ได้มาทำงานที่รพ.สต.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้บริการสุขภาพเนี่ย ก็ทำให้อะไรนะครับ คนพิการเนี่ยมีงานทำที่ค่อนข้างมั่นคงที่สามารถทำงานที่ใกล้บ้านได้นะครับแล้วก็มีรายได้ช่วยตนเองและก็ครอบครัวนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆด้วยนะ ทางหน่วยงานของเราเนี่ยก็มีการสนับสนุนให้คนพิการเนี่ยเข้าร่วมโครงการโมเดลวันละ10 บาทนะครับก็ปีละก็ประมาณ 3,600 นะครับซึ่งสนับสนุนตรงนี้ให้กับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมเพื่อให้เปิดโอกาสคือทำให้มูลนิธิเนี่ยสามารถดำเนินกิจกรรมได้ต่อเนื่องเปิดโอกาสให้ คนพิการอื่นๆที่เขายังไม่ได้รับโอกาสเนี่ย เขามีโอกาส มาทำงาน ในสถานบริการที่เชิงสังคมแบบเราเนี่ยให้มากขึ้นให้ครอบคลุมขึ้นให้กระจายมากขึ้นนะครับเขาจะได้รับโอกาสได้มากขึ้นสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัทโมเล็กซ์ประเทศไทยจำกัดที่สนับสนุนการจ้างงานให้กับคนพิการนะครับ มาอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับและก็ขาดไม่ได้ก็คือมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่เป็นตัวประสานนะครับทำให้เกิดการจ้างงานต่อเนื่องนะครับและคนพิการก็มีงานทำ นะฮะหน่วยงานก็ได้รับประโยชน์คือได้รับประโยชน์ทั้งตัวหน่วยงานเองและคนพิการเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณอย่างสูงในโอกาสนี้และก็ขอให้ ทางมูลนิธิเนี่ยสนับสนุนกิจกรรมการจ้างงานนี้ตลอดไปนะครับก็ทางรพ.สต.ท้ายน้ำก็และก็น้องมนตรีก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ